คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงประวัติของหมอ dan แล้วก็วิศวกรสาว Abella กันนะ ว่ามีความเป็นมาความเป็นไปแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขากัน แล้วจะเป็นยังไงถ้าเขาเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของเทศกาล Termina ใน Ending B สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Fear and Hunger 2 Termina นะครับ ก่อนที่เราจะสามารถจบแบบ Ending B ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันจบ B ไม่เหมือนกันครับทำให้ในวันนี้นะครับผมจะต้องมาพูดถึงรายละเอียดของตัวละครความเป็นมาของพวกเขานะครับ แต่ละคนมายังไงไปยังไงแล้วทำอะไรบ้าง ส่วนวิธีการจบแบบ Ending B นั้นเพียงแค่คุณสังหารผู้เข้าแข่งขันที่เหลือทั้ง 13 คน เดินทางไปที่หอคอย อย่าให้เกินวันที่ 3 นะ ปฏิเสธการบูชายัญจากพิกเล่ และเอาชนะพิกเล่ให้ได้ทำให้ตัวเรานั้นรอดในวันถัดไปในฐานะผู้หลงเหลือเพียงหนึ่งเดียว และหลบหนีจากเงื้อมือของเรอ แต่เหตุการณ์เลวร้ายต่างๆ ที่เกิดขึ้นในเทศกาล Termina นั้น ก็จะกลายเป็นมลทินติดตัวเราไปตลอดชีวิต คนที่ 3 ที่เราจะพูดถึงกันต่อไปนี้ก็คือ dan หมอศัลยแพทย์วัย 28 ปี ในวัยเด็กของ dan นั้น dan มักจะท่องเที่ยวทั่วยุโรปกับพ่อแม่ของเขา พ่อแม่ของเขานั้นเป็นสาวกที่เคร่งศาสนาซีเวียมากๆ เขามักจะได้เห็นพ่อกับแม่สวมหน้ากากกระต่ายแล้วก็เดินไปตามทุ่งหญ้า โดยที่เปลือยเปล่ากับสมาชิกลัทธิคนอื่นๆ dan นั้นเกลียดชีวิตที่เป็นแบบนี้มากๆ พ่อกับแม่ของ dan นั้นมักจะกังวลในเรื่องของศาสนามากกว่าที่จะดูแล dan ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ พวกเขายังพยายามส่งของขวัญแห่งการรักษาซิลเวียนให้กับ dan เขาเรียนรู้มาแต่เนิ่นๆอยู่แล้วว่า ไม่มีสิ่งใดนั้นได้มาฟรีๆ dan เริ่มสังเกตได้ว่าพ่อกับแม่ของเขานั้นเริ่มมีสภาพจิตใจที่แย่ลงทุกวัน พวกเขาใช้เวลาในทุ่งหญ้ากันนานมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น จนกระทั่งเขาไม่กลับมาอีกเลย หากคุณจะต้องเป็น dan ที่อายุเพียง 13 ปีเท่านั้น คุณจะทำยังไงเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดต่อไป ระหว่างทำงานสุจริต หรือเป็นนักล้วงกระเป๋า หากคุณเลือกจะทำงานสุจริต คุณจะได้เจอกับบารอน เขาจะให้โอกาสคุณได้เป็นเด็กฝึกงาน ได้เรียนรู้มารยาทที่ดี เริ่มที่จะชื่นชมศิลปะ และสิทธิพิเศษต่างๆ เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะคุ้นเคยกับลูกสาวของบ้านมากขึ้น เธอคือเอลิเซ่ เธอจะรู้สึกสนุกมากกับเรื่องราวที่คุณได้เล่าเกี่ยวกับลัทธิบ้าคลั่งซิลเวีย ทันทีที่เรื่องนี้ถึงหูของบารอนนั้น บารอนก็รู้สึกทึ่งมากๆกับคุณสมบัติในการรักษาของเวทมนต์ มันช่างแตกต่างมากทั้งการรักษาและการซ่อมแซมบาดแผล บารอนจึงอยากที่จะสอนเกี่ยวกับการแพทย์แผนปัจจุบันเพื่อแลกกับความรู้เกี่ยวกับเวทมนต์ของซิลเวีย แต่ถ้าหากคุณเลือกที่จะล้วงกระเป๋า จริงๆแล้วคุณนั้นไม่มีพรสวรรค์ในการเป็นโจรเลย ดังนั้นคุณจึงต้องพึ่งพาทักษะเดียวที่คุณมี ก็เพื่อเงิน ของขวัญแห่งการรักษาของซิเวียน จากตรงนี้บารอนก็จะมาเจอคุณเหมือนกัน เขาจะเสนอให้คุณเป็นลูกศิษย์เพื่อแลกกับการที่คุณจะต้องสอนเวทมนต์แห่งซินเวียให้เขา และคนแรกที่ต้อนรับคุณก็คือ ลูกสาวของบารอนนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปคุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขลงปรงใจกับเอลิเซ่ ทุกอย่างดูเหมือนจะดีไปหมด แม้แต่บารอนก็ยังสนับสนุนการคบหากันของเขา แต่สิ่งดีๆเหล่านี้ก็คงอยู่ได้ไม่นาน สหภาพตะวันออกและจักรวรรดิเบอร์ฮิแมนได้ก่อสงครามและลากประเทศเพื่อนบ้านบริเวณรอบๆเข้าสู่การต่อสู้ dan จึงถูกเกณฑ์ไปรบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ถึงจุดนี้คุณจะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเป็นทหารแพทย์หรือจะเป็นทหารราบ สงครามนั้นโหดร้ายและไร้มนุษยธรรมเป็นอย่างมาก สิ่งเดียวที่ทำให้ dan ไปต่อได้ก็คือความคิดถึงของครอบครัวใหม่ที่กำลังรอเขากลับบ้าน ทุกคืน dan จะอ่านจดหมายจากที่บ้านและหลับไปพร้อมกับรูปถ่ายของเอลิเซ่ แต่วันหนึ่งจดหมายนั้นก็ไม่ได้ถูกส่งมา เป็นเรื่องปกติที่จดหมายอาจจะหลงทางในความวุ่นวายของสงครามนี้ แต่สังหรณ์ของคุณนั้นกลับบอกว่านี่มันคือลางร้าย ทันทีที่สงครามนั้นจบลง dan ก็รีบเดินทางกลับบ้านด้วยความเร็วที่สุดเท่าที่เขาจะไปได้ เมื่อเขามาถึงบ้าน เขากลับพบบ้านที่มืดมนไร้ชีวิตชีวา โดยสัญชาตญาณของ dan เขารีบบุกเข้าไปในบ้านของตนเอง ค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิต จนกระทั่งเห็นประตูชั้นใต้ดินนั้นเปิดอยู่ ในความมืดเบื้องล่างนั้น เผยร่างผู้เสียชีวิต กลางวงกลมพิธีกรรมที่หมุนวน คนคนนั้นก็คือบารอนพ่อตาของเขานั่นเอง แต่ละมุมของห้องใต้ดินมีแท่นบูชาของเทพเก่าแก่ที่ dan เองก็ไม่รู้จัก ทันทีที่ทุกอย่างเริ่มชัดเจน หัวใจของ dan ได้ดิ่งลง เมื่อรู้ว่าใครคือผู้เสียสละในพิธีกรรมอันน่าสยดสยองนี้ เขาพยายามช่วยเอลิเซ่ด้วยทุกวิถีทางที่จำเป็น dan พยายามประกอบพิธีกรรมแลกนัยน์ตาของตัวเองเพื่อทวงชีวิตแฟนสาวของเขาคืน แต่ทุกอย่างล้วนไร้ผล เธอจากไปไกลแล้ว และอาถรรพ์ก็ได้กลืนบารอนเข้าไปจนหมด ในขณะที่ dan นั้นออกไปรบ เขาสามารถเดาได้ว่าบารอนพยายามทำอะไรให้สำเร็จกับพิธีที่ไม่บริสุทธิ์นี้ เมื่อค้นหาผ่านเอกสาร เขาสังเกตได้ว่ามีสถานที่ที่ถูกกล่าวอ้างบ่อยครั้ง นั่นก็คือ เมืองพรีฮาวิล สถานที่นี้มีบางอย่างเกี่ยวกับความเชื่อของบารอน และบางทีก็อาจจะได้เบาะแสเกี่ยวกับความบ้าครั้งนี้ มันไม่ได้ทำให้ชีวิตเก่าของ dan กลับมาได้ แต่ตอนนี้เขาก็ไม่เหลืออะไรอีกแล้ว แม้จะเป็นเบาะแสเพียงเล็กน้อย นั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขาออกตามหาความจริง สาเหตุที่แท้จริงที่ทุกอย่างถูกพรากไป หากคุณไม่ได้เล่นเป็น dan นะครับ คุณจะสามารถเจอเขาได้ในกระท่อมทางตะวันออกเฉียงเหนือ ริมชายฝั่งรถไฟนะครับ เพื่อวินิจฉัยว่าชาวบ้านที่ใกล้ตายพวกนี้เป็นอะไรกันอยู่ ซึ่งเขาจะปรากฏตัวในวันที่ 1 ตอนค่ำเท่านั้น และเขาจะออกจากปาร์ตี้ทันทีเมื่อเราออกจากสลัม เราจะเจอเขาได้ที่อพาร์ตเมนต์เชื้อราในเช้าวันที่ 2 นะครับ เขาจะถามเราว่าไอสัญลักษณ์แปลกๆนั่นน่ะ เรารู้จักไหม เขาจะเล่าว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่เขาเคยเห็นครั้งเดียวในชีวิตของเขาที่บ้านของเขานั่นเอง และเขาก็ตามรอยมันมาจนถึงที่นี่ เขาพยายามหาคำตอบแต่ว่าเขาไม่มีไอเดียอะไรเลยสำหรับสัญลักษณ์บ้าๆนี่ และบันทึกเล่มเดียวที่เขาเจอที่นี่ เขาอ่านไม่ออกด้วยซ้ำแต่เหมือนจะจับใจความได้ว่าเจ้าของหนังสือเล่มนี้กำลังเตรียมพิธีกรรมสำหรับเทพบางอย่าง หรืออะไรก็ตาม ตอนนี้ dan นั้นจนปัญญาแล้ว เขาไม่รู้จะทำอะไรต่อด้วยซ้ำเขาจึงขอเข้าร่วมกับเรา ถ้าคุณรับ dan เข้าปาร์ตี้ dan ก็จะอยู่ในปาร์ตี้ของคุณทันทีนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้รับเขา ในเช้าวันที่ 3 เขาจะถูกแสงจันทร์ห่อหุ้มโอบล้อมและปลอบประโลม เขาจะได้รับการมาเยือนจาก Pocket Cat โดยเตือนว่า สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้กำลังจะมาถึงและเริ่มให้กำลังใจด้วยการโอบกอดมอบหน้ากากและเสื้อแจ็คเก็ตของเขาให้กับ dan ซึ่งถือว่าเป็นการสิ้นสุดของกระบวนการเปลี่ยนแปลงว่ากันว่าบทบาทของ Pocket Cat นั้นจะส่งต่อเฉพาะคนที่สิ้นหวังและไร้จุดหมายในชีวิตเท่านั้น แต่ถ้าหาก dan เป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของเทศกาล Termina dan ไม่เคยรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับความรักในชีวิตของเขาและครอบครัวของเธอทำให้เขาหดหู่และสิ้นหวังจากนั้นเขาก็เริ่มคิดว่าหรือจริงๆแล้วเขาควรจะรับข้อเสนอของ Pocket Cat ตอนนี้เขาไม่มีเหตุผลที่จะมีชีวิตอยู่อีกต่อไป โหมาถึงตรงนี้นะผมคิดว่าจริงๆแล้ว dan อ่ะถ้าไม่เจอเอกสารนั้นอ่ะอาจจะฆ่าตัวตายตั้งแต่อยู่บ้านนั้นแหละแต่ทีเนี้ยเหมือนแบบพอเห็นเอกสารแบบเฮ้ยทำไมมันเกี่ยวพีฮาวิลมีอะไรเพื่อจะค้นหาความหมายในการแบบมีชีวิตอยู่อ่ะแม่งก็เลยต้องแบบเดินทางไปที่พีฮาวิลเพื่อสืบว่าไอ้สัญลักษณ์เหี้ยเนี่ยคืออะไรแต่สุดท้ายจนแล้วจนรอด dan ก็ไม่รู้ว่าสัญลักษณ์นั้นคืออะไรถึงแม้จะรอดชีวิตมาได้แต่ dan สูญสิ้นจุดหมายในชีวิตไปนะถึงขั้นที่คิดว่าน่าจะรับข้อเสนอของ Pocket Cat อะ หรือไม่ก็ตายซะดีกว่าถือว่าเศร้าเศร้า Ending B ของ dan นี่เศร้ามาก คนที่ 4 ที่เราจะพูดถึงก็คือ Abella วิศวกรสาววัย 27 เธอเป็นช่างเครื่องแล้วก็เชี่ยวชาญในการสร้างอาวุธนอกจากทักษะด้านกลไกแล้วเธอยังมีความเข้าใจในเครื่องจักรที่ซับซ้อนมากด้วย แม้ว่าบ้านเกิดของเธอจะได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากสงครามครั้งที่ 1 แต่ Abella เองก็มีความสุขดีกับครอบครัวของเธอด้วยเธอมีพรสวรรค์ทางด้านกลไกและอิเล็กทรอนิกส์ในที่สุดเธอจึงตัดสินใจที่จะเลือกเรียนสาขาเหล่านี้ญาติพี่น้องหลายๆคนของเธอนั้นถูกเกณฑ์ออกไปรบเธอเองก็รู้สึกหงุดหงิดเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถเข้าช่วยเหลือผู้คนได้โดยตรงมากกว่านี้ตอนนี้เธอเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วและความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมของ Abella นั้นก็ทำให้เธอกลายเป็นคนสำคัญของบ้านเมื่อญาติพี่น้องของเธอถูกเกณฑ์ออกไปรบเสียชีวิตบ้างสูญหายบ้างจึงจำเป็นมากที่จะต้องมีใครสักคนขึ้นมาเป็นเสาหลักของบ้านแทนและ Abella รู้ดีว่าไม่มีใครทำได้เธอจะแบกรับภาระและปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้บ้านของเธอนั้นยังปกติอยู่ในคืนหนึ่งที่มีพายุฝนกระหน่ำเป็นพิเศษขณะที่คุณกำลังกลับบ้านจากการทำงานหนักคุณบังเอิญเจอชายชาวต่างชาติเปียกโชกไปด้วยสายฝนและชายคนนั้นก็สังเกตเห็นคุณเขาพยายามวิ่งหนีอย่างกระเสือกกระสนแต่สุดท้ายเขาก็ต้องล้มลงเพราะชายคนนั้นถูกยิงที่หน้าท้องคุณค้นตัวเขาคุณพบกับเอกสารที่ระบุว่าเขามาจากอาณาจักรลอนดอนซึ่งเป็นประเทศพันธมิตรกับบ้านเกิดของคุณจนถึงจุดนี้คุณจะสามารถเลือกได้ว่าคุณจะรายงานชายคนนี้ต่อเจ้าหน้าที่หรือพาเขากลับไปบ้านและรักษาแผลให้เขาแต่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรคุณก็จะได้ข้อมูลมาว่าชายคนนี้เป็นสมาชิกของกลุ่มต่อต้านใต้ดินที่เรียกว่า NLU เป็นองค์กรลับเพื่อขัดขวางความก้าวหน้าของทั้งจักรวรรดิเบรแมนและสหภาพตะวันออก ในที่สุดเธอก็จะได้พบกับสมาชิกของ NLU และพูดคุยสั้นๆเกี่ยวกับสถานการณ์ปัจจุบันในยูโรปาตะวันออก พวกเขาขอให้เธอเข้าร่วมที่สำนักงานใหญ่ หลังจากนั้นไม่นาน NLU ก็รวบรวมข้อมูลได้มากพอที่จะคลี่คลายบางส่วนของโครงการขนาดใหญ่ สหภาพตะวันออกกำลังทำอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนจะเป็นลางร้ายในพรีฮาวิลและเบฮิแมนต่างต้องการที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ด้วย ไม่ว่าจะวิธีใดก็ตาม ในที่สุด NLU ได้ส่งสมาชิกบางส่วนไปที่พรีฮาวิลแต่ขาดการติดต่อกับพวกเขาอย่างรวดเร็ว องค์กรตัดสินใจที่จะรอดูว่าสมาชิกของพวกเขาจะกลับมาหรือไม่ แต่ Abella ไม่พอใจที่จะนั่งรอเฉยๆ เธอตัดสินใจที่จะขึ้นรถไฟขบวนแรกไปยังเมืองพีฮาวิลเพื่อสืบหาว่าอะไรกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการหายตัวไปขององค์กร NLU ถ้าคุณไม่ได้เล่น Abella นะครับ คุณจะเจอเธอได้ในเช้าของวันที่ 1 นะครับ เพียงแค่คุณไปในป่าด้านซ้ายมือแล้วก็เปิดประตูบังเกอร์นะ Abella ก็จะเข้ามาหาแล้วก็จะถามเราว่าไปด้วยกันไหม เพียงเท่านี้คุณก็จะได้ Abella มาอยู่ในปาร์ตี้เรียบร้อยนะ ถ้าหากคุณมี Abella อยู่ในปาร์ตี้ จะทำให้เฮนริกหายตัวไปจากคฤหาสน์เทศมนตรีในเช้าวันที่ 1 หรือถ้าเกิดคุณช่วยเฮนรี่ก่อน คุณจะไม่สามารถหา Abella เจอในบังเกอร์นะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเธอได้ถูกแสงจันทร์แผดเผาไปแล้ว และคุณจะพบเธออีกครั้งในฐานะของช้างหนัก สิ่งมีชีวิตร่างกำยำมีหัวเป็นช้าง ซึ่งมักจะทำเสียงโครมครามเสียงดัง เป็นสัญญาณของการปรากฏตัวก่อนที่เธอจะวิ่งไล่บดขยี้ผู้บุกรุกทุกคนที่อยู่ในอุโมงค์หมายเลข 7 การวินิจฉัยของ dan กล่าวไว้ว่า สังเกตการหายใจที่ช้าและสม่ำเสมอนี่ดูสิ เห็นได้ชัดว่ายังมีชีวิตอยู่ ดูเหมือนว่าจะไม่ตอบสนองต่อพวกเราแล้ว ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะหมดสติ กล้ามเนื้อแต่ละมัดในร่างกายนั้นแข็งแกร่งและแข็งมาก แม้จะสลบไปแล้วแต่ร่างกายก็ยังไม่คลาย สัตว์ประหลาดชนิดนี้คืออะไร ร่างกายช่างดูคล้ายมนุษย์ แต่มวลกล้ามเนื้อนั้นหนาแน่น ผิวแข็งดั่งหิน หัวที่กลายพันธุ์ที่ทำให้ดูสงสัยว่าเคยเป็นมนุษย์มาก่อนหรือไม่ ดูเนื้อเยื่อบนหัวนี่สิ ดูแปลกมาก เป็นเพียงการคาดเดานะ แต่ฉันว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งมีชีวิตนี้อาจจะเริ่มต้นจากส่วนหัว บางทีสิ่งมีชีวิตภายนอกอาจจะเกาะหน้าบุคคลนี้อยู่ก็ได้ สิ่งมีชีวิตนี้ดูเหมือนจะไร้จุดอ่อนที่ชัดเจนอะดูเหมือนว่าจะต้องใช้พลังอย่างอื่นเท่านั้นที่จะผ่านผิวหนังที่หนาของมันได้ ถ้าคุณเล่นเป็น Abella แล้วคุณเป็นผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวจากเหตุการณ์นี้ Abella จะถูกหลอกหลอนด้วยความรู้ที่เธอได้รับมา แต่ยังคงค้นหาคำตอบ เธอรับตำแหน่งที่จะศึกษาเทคโนโลยีอวกาศในทศวรรษที่ผ่านมา Abella ก็พร้อมที่จะส่งตัวเองไปยังดวงจันทร์ เธอจะได้ชมดวงจันทร์เร็วๆนี้ โดยเทคโนโลยีและปัญญาของมนุษยชาติ สรุปความคิดเห็นส่วนตัวนะผมว่าโอ้ Abella นี่มันเป็นตัวละครที่ภูมิหลังไม่ค่อยมีอะไรนะแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า Abella เป็นคนที่เสียสละและเป็นคนที่รับผิดชอบแล้วก็มีความทะเยอทะยานสูงทำให้ผมคิดว่า Abella น่าจะต้องการความแบบแข็งแกร่งน่าจะต้องการแบบมี power ตลอดเวลาไงเพราะเธอมักจะคิดการใหญ่เสมอไม่ว่าจะเป็นแบบดูแลครอบครัวอยากจะเป็นประโยชน์ให้กับชุมชนทำงานร่วมกับองค์กรลับใต้ดินเฉยเลยอย่างเงี้ยแล้วเวลาโดนแสงจันทร์แผดเผาไปแล้วอ่ะมันถูกขับออกมาเป็นช้างนาสิ่งมีชีวิตที่แบบแข็งแกร่งทรงพลังแล้วฆ่าไม่ตายผมเลยคิดว่าช้างนาน่าจะเป็นการสะท้อนบางสิ่งบางอย่างในจิตใจของ Abella นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ2ตัวละครนี้นะครับก็ค่อนข้างมีประวัติแล้วก็จุดจบที่แตกต่างกันราวกับฟ้ากับเหวเลยทีเดียวเชียว ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายด้วยการคอมเมนต์ใต้คลิปนะแล้วยังเหลืออีก4ตัวละครให้ติดตามกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ